Movie Shake.
สวัสดีครับได้เวลาของ Movie Shake กับผมจโรธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ มาอัปเดตหนังใหม่ที่เข้าฉายแล้วทาง Disney Plus กันหน่อยดีกว่านะครับพบกับภาพยนตร์สารคดีที่ร่วมย้อนเวลากลับไปติดตามภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่ากันนะฮะที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ที่ทางนานาชาติเนี่ยต่างก็ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือนั่นเองครับนั่นก็คือเรื่อง The Rescue ครับที่จะพาไปติดตามการทำงานของหน่วยซิลกองทัพเรือไทย กองกำลังพิเศษของสหรัฐ และนักประดาน้ำครับที่ต่างเดินทางมาจากหลากหลายประเทศ เรื่องนี้นะครับได้อลิซาเบธชัยวาซาเฮลยิ และจิมมี่ชินสองผู้กำกับและโปรดิวเซอร์สายสารคดี เจ้าของผลงานอย่าง Free Solo ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ที่ได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมมารับหน้าที่ผู้กำกับร่วมกันนั่นเองครับโดยก่อนหน้านี้นะครับ The Rescue ได้ถูกรับเลือกให้เข้าฉายในเวที Toronto International Film Festival มาแล้วครับ ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ชมอย่างล้นหลาม จนสามารถคว้ารางวัล People's Choice Award ในสาขาภาพยนตร์สารคดีมาได้สำเร็จเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถรับชมได้แล้วทาง Disney Plus Hotstar นั่นเองครับ เอาละครับ แล้วกลับมาติดตามรายการ Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.